เบื้องหลังกองผีวันนี้ เราเดินทางมาถึงจังหวัดลพบุรี เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับวิญญาณ ที่สิงอยู่บนรถเป็นเรื่องราวของคุณองุ่นที่กำลังนั่งรถกลับบ้านตามปกติ แต่กลับถูกแฟนเก่าดักยิงบนรถจนทำให้ถึงแก่ความตาย ก่อนที่เราจะไปสถานที่เกิดเหตุ เราได้นัดคุณแนนรุ่นพี่ของคุณองุ่นผู้เป็นเจ้าของรถที่วันเกิดเหตุขับรถคันนี้ไปส่งคุณองุ่นที่บ้าน และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดครับ โดยรถคันนี้เป็นคันเดียวกันกับที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้น และคุณแนนก็ยังขับรถคันนี้อยู่เป็นปกติ โดยมีเพียงความรู้สึกภายใน ที่ยังหลงเหลือว่าวิญญาณคุณองุ่นยังอยู่บนรถคันนี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่ ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะในพื้นที่ที่วันนี้มาถ่ายทำรายการ คนอวดผี สี่หนึ่งสาม นะครับเป็นบรรยากาศสดๆครับนั่งอยู่ในรถตู้ระหว่างรอทีมงานลงไปถ่ายทำ นะครับผม
ไม่ได้ถ่ายคุณริวเขาไปเขาลงไปเซ็ตของ
เมื่อคืน เอาเหรอเมื่อ
เขาลงไปเซ็ตของอยู่เขาไปลงไปเซ็ตกล้อง
ครับ
โอเคพร้อม
กระเป๋าไว้บนรถเลยใช่ไหม
ใช่ ซึ่ง เพื่อนๆทุกคนก็จะได้เห็น
เสียวเสียวของหาย ครับ
คุณริวตามมานี่นะ
อืมครับ ก็ลงลงจากรถแล้วนะอยู่ในปั๊มแห่งหนึ่ง ครับผม
คุณริวขึ้นรถคันนี้
ฮะ
ใช่คุณริว
ให้ฉันขึ้นรถคันนี้เลยเหรอ
ใช่คุณริวขึ้นรถคันนี้ไป
ว้าวไฮโซ ฉันนั่งกระบะหลังก็ได้นะ
ไม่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 คุณริว
นี่นี่นี่ไงนี่ขึ้นเลยเนี่ย
คุณจะขึ้นกระบะเหรอ
เอ้าเฮ้ยทำอะไรอ่ะ แล้วไปได้ป่ะแบบเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้คุณริวลงมา
เอาไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวขาแข้งก็หัก
เอาแล้วไม่ไม่ห้ามก่อนล่ะปล่อยให้ขึ้นแล้วก็บอกให้ลง
ขาแข้งหักขึ้นมา
ไงวะเนี่ย
แล้วลงยังไงล่ะเนี่ย
แป๊บนึง ไม่ไม่มีที่เหยียบด้วยกู
ก็ทำเป็นเล่นนะคุณริว
เฮ้ยอย่าเพิ่งสตาร์ทพี่
เดี๋ยวจะไปอย่างนี้
แป๊บนึง มันไม่มีที่ลง
เราต้องการให้คุณริวได้สื่อสารกับวิญญาณที่อยู่บนรถ จากการโดนยิงเสียชีวิตบนรถคันนี้ครับ มาดูกันครับว่าเมื่อคุณริวขึ้นรถไปแล้ว จะสัมผัสอะไรได้บ้าง
อ๋อลืมบัตรดีสวัสดีค่ะ
หนูวันดีพี่ไปแล้ว
เออ
เอาเหรอ
พี่เขาอุตส่าห์มาขับรถให้
พี่อะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
คุณแนนเนาะ
พี่แนนเนาะโอ้ยอุตส่าห์มาขับรถให้ขอบคุณมากครับ
นี่ได้ไหมป๊อป คราวนี้หาคุณริวแบบสัมผัสอะไรได้ก็ สามารถบอกได้นะคุณริว
โจทย์ยากของรายการนี้ก็แบบเนี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่คิดเลยนะครั้งหนึ่งในชีวิตจะมาเจออะไรแบบนี้
ไม่หรอกเขาก็ลากฉันขึ้นรถมาแล้วเขาก็แบบไม่ยอมอะไรเลย
ไม่คิดใช่ไหม ไม่คิดใช่ไหม คุณแนน ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกอะไรคุณริวเลย
แล้วก็ฉันเอาฉันมาเปลี่ยนรถแล้วก็พาฉันไปไหนก็ไม่รู้อืม
ซึ่งเรายังไม่เคยคุยกันมาก่อนนะคุณแนนเนาะ
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยคุยกันมาก่อน แล้วก็เป็นการเจอกันกันครั้งแรกแล้วเราก็ขึ้นมาบนรถเขาเลย
อืม
แล้วก็ก็นั่งให้เขาขับพาไปไหนก็ไม่รู้ซึ่งคุณแนนก็มันยังไม่บอกเราเหมือนกัน
อืม อ่า ตายตาย
โอเคคุณริวเชิญทำสมาธิแล้วก็เชิญสัมผัสสิ่งที่ จะมาสื่อสารกับคุณได้เลยคุณริว
แล้วแล้วถ้าสัมผัสไม่ได้ล่ะ
ก็ไม่เป็นไรคุณริว
อืม เอาความจริงไหม เขาอยู่ตั้งแต่ผมอะขึ้นไปเล่นอยู่หลังกระบะแล้ว แต่แค่ เขายังไม่ให้พูดจนกว่าเขามานั่งในรถ เขายืนอยู่ตรงท้ายกระบะ นั่นแหละ
ค่ะ
ผมเห็นแบบนั้นแล้วผมก็เอ๊ะคนนี้ใครวะแต่สังเกตแล้วว่าคนรอบข้างไม่มีใครเห็นผมก็เลยทำตามที่เขาบอกว่าขึ้นมาก่อน แล้วมาอยู่ตรงที่เขานั่ง ก็เมื่อกี้ผมถึงแซวพี่เปิ้ลไงว่าถ้าผมไม่เห็นน่ะ จะเป็นอะไรไหมเพราะว่าเขาให้ลองใจคนนี้ดูว่าคาดหวังแค่ไหนถ้าเกิดไม่เจอ เหมือนชีวิตเขาอะเขาเป็นคน ชอบพูดหยอกเล่นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าริวก็ไม่รู้นะมีอันหนึ่งน่ากลัวมากเลยที่อยู่ในรถนี้ถ้าเกิดคุณใช้รถคันนี้ด้วยนะเขายังไปกับคุณทุกที่ทุกเวลาแล้วคุณจะรับรู้ได้
ใช่ความรู้สึกรู้เลยว่า
แล้วแล้วเวลาคุณเดินเข้าห้องนอนเขาก็อยู่กับคุณด้วย ผมเฉลยอะไรบางเรื่องไหมเพราะเขาชี้ให้ผมดูผมยังช็อกอยู่เลย
ชี้ว่า
เขาบอกว่าจะไม่อยู่ด้วยได้ยังไงอ่ะ ก็เลือดเขายังอยู่นี่อ่ะ
ใช่เหรอ
ก็เขาเป็นคนบอกผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรนะผมไม่ได้นี่ไง นี่ไง
เออว่า
ระหว่างทางที่คุณริวนั่งอยู่บนรถเพื่อพยายามสื่อสารกับดวงวิญญาณทางทีมงานก็นั่งรถตู้อีกคันตามไปติดๆหากใครยังไม่ได้รับชมสื่อสารวิญญาณบนรถสามารถรับชมเต็มๆได้ที่ YouTube ช่อง Workpoint Official และติดตามข่าวสารเรื่องราวเบื้องหลังรายการคนอวดผีได้ที่ช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ของคนอวดผี สี่หนึ่งสาม ครับถึงสถานที่เกิดเหตุแล้วบริเวณที่เกิดเหตุคือหน้าบ้านของคุณองุ่นเลยโดยที่ยังไม่ทันจะได้ลงจากรถเพื่อเข้าบ้านผู้ก่อเหตุก็ลงมือเสียก่อนถือว่าเป็นเรื่องราวที่ฆาตกรโหดเหี้ยมอีกเคสดึงเลยครับ ทางครอบครัวและญาติญาติกำลังรออยู่ในบ้านก็ถึงเวลาที่จะได้มารับรู้การสื่อสารจากดวงวิญญาณแล้วล่ะครับ
เมื่อกี้ผมเห็นใครไม่รู้ว่าใส่เสื้อสีเหลืองเดินไปก็คือเขากวักมือเรียกผม ให้ให้เข้าไปแต่ผมไม่รู้ว่า ใช่น้องไหมก็เลยต้องพูดออกมาว่าเขาใส่เสื้อสีเหลืองไหมแล้วทางนี้บอกว่ามี
เขาใช่เขาชอบใส่เสื้อสีเหลือง
เขายืนอยู่ประมาณนี้แล้วเขาก็แบบนี้ แล้วก็เรียกให้ผมเดินเข้ามาในนี้ แล้วก็ตอนที่ผมอยู่กับคุณในรถอะผมเห็นเนี่ยแค่นี้แล้วเขาก็หายมาทางนี้แค่นั้นเอง
มันจะเป็นใช่แม่ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เลย
อ่า
ที่เขาถ่ายถ่ายรูป
ใช่ตัวนี้เลย
เสื้อสีเหลืองตัวนี้เป็นเสื้อที่คุณริวเห็นว่าวิญญาณใส่มาหา
ผมก็เห็นคนหนึ่งอ่ะเขายืนอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาบอกว่าให้ผมขึ้นไปนั่งบนรถแล้วผมจะรู้เอง ก็เลยพอขึ้นไปนั่งบนรถ เขาก็เลยบอกให้รู้ว่าเขาน่าจะเสียชีวิตอยู่ในนั้น
อืม
นะครับแต่เขาบอกว่าเขาอยากอยากจะกลับบ้านตอนนี้เขายังอยู่ในในในรถนะ
อืม
เพราะว่ามันยังมีบางอย่างของเขาหลงเหลืออยู่ ทีเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเขาก็ชี้ให้ชี้ให้ดูเขาบอกว่าอยู่นี่ก็คือตรงฝั่งคนขับข้างบนมันจะมีรอยแบบ จ้ำเหมือนรอยเลือดนะครับ ยังเหลืออยู่
อืม
เขาก็เลยบอกนั่นน่ะเขาก็เลยยังอยู่ ผมก็เลยรับรู้ได้ประมาณนี้นะครับพอกลับเข้ามานี้เนี่ยผมก็เลยไม่เห็นอะไรอีกเหมือนกับเขาอยาก อยากกลับบ้าน
อืม
อืมทีนี้ผมเชื่อว่าที่เนี่ยก็คงทำให้เขาได้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่า บางเรื่องอาจจะยังไม่จบ
คุณริวเห็นวิญญาณครั้งสุดท้ายเพียงแค่หน้าบ้านหลังจากเข้ามาแล้วก็สัมผัสไม่ได้อีกเลย เราเลยทำการเรียกดวงวิญญาณเพื่อที่จะสื่อสารกับครอบครัวให้ได้มากที่สุดครับ
อืม เขาไม่น่าเขา ไม่รู้เรื่องจริงเปล่าเนาะเขาบอกไม่ได้ไปเดินตลาดแล้ว
ใช่เขาชอบพาไปตลาดให้แม่พาไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาบอกผมแค่นี้เองว่าเขาไม่ได้ไปเดินตลาดแล้ว ปกติแม่ไปเดินตลาดกับเขาเหรอ
ก็เขาจะพาไปซื้อของซื้อของใช้เขาให้ขับรถพาเขาไปไง ก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็คุยแต่ไม่เคยรับรู้ในใจเรื่องนี้นะก็คือเฮฮาปกติชอบแหย่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม จำได้ไหมที่ผมบอกว่าจะมีอยู่สองอย่างที่คนตายจะไม่สงบหนึ่งก็คือ สิ่งที่มันยังอยู่ในรถกับสองก็คือยังไม่ได้รับความยุติธรรม ก็เหลือแค่ว่าเขาจะได้รับความยุติธรรม กับการตายของเขาหรือไม่เพราะฉะนั้นให้เก็บรอยรอยเลือดนี้ไว้จนกว่าทุกอย่างจะจบแล้วพอจบแล้วเนี่ยก็แล้วแต่คุณแนนละนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนมีพิษภัยกับใครเขาเป็นคนน่ารักเพียงแต่ว่า เขาอาจจะชีวิตที่ผ่านมาของเขาอะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ ไม่อยากเป็นภาระใครมั้ง ก็เลยเลือกที่จะออกจากที่นี่ไปแล้ว ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ยไม่เคยเอากลับเข้าบ้าน เพราะฉะนั้น
ไม่เคยรับรู้เลย
นี่นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เขา ถึงไม่ให้พ่อแม่รับรู้อะไรเลยและตายแล้วก็ยังไม่อยากให้พ่อแม่รับรู้อะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขาดำเนินชีวิต พลาดของเขามาแล้วเขาก็จะเลือกแก้ไขปัญหาของเขาเองโดยเฉพาะเรื่องของความรัก
สุดท้ายนี้ดวงวิญญาณจะยังคงไม่ไปไหนเพราะว่าเธอยังคงรอคอยความยุติธรรมอยู่ครับ จบไปแล้วครับสำหรับเบื้องหลังกองผีของวิญญาณที่ถูกยิงบนรถท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมรายการแบบเต็มๆสามารถรับชมได้ที่ YouTube ช่อง Workpoint Official และติดตามข่าวสารและเบื้องหลังรายการคนอวดผีได้ที่ช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ของคนอวดผี สี่หนึ่งสาม ครับ